สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายก้อสไตล์นะครับ วันนี้นายก็จะพาทุกท่านมาทำเมนู หมูเด้งผัดฉ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม เริ่มจากหมูเด้งกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปต้มน้ำร้อนนะครับ แล้วก็พริกแกงก็จะมีนี่ครับ กระเทียม พริกแห้ง พริกจินดาแดงนะครับ ส่วนวัตถุดิบที่เหลือครับ ก็จะมีพริกชี้ฟ้านะครับ พริกไทยอ่อนนะครับ ใบมะกรูดครับ แล้วก็กระชายซอยนะครับ แล้วก็ใบโหระพาครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ เสร็จที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูหมูเด้งผัดฉ่านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนายก้อสไตล์นะครับ ถ้าท่านไหนชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ เจอกันใหม่เมนูหน้าครับ เมนูนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ